กรณีที่เพื่อนๆแบบว่าเออมีเฉพาะไฟแบบสี warm นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะเปิดปุ๊บนะจากฉากหลังแบบนี้นะครับฉายเข้ามาข้างหลังนะครับมันก็จะให้มิติภาพอีกแบบหนึ่งเลยนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีไฟสีอื่นไฟสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยหรือว่าสีฟ้านะครับข้างหลังมันก็จะเปลี่ยนไปถ้าเป็นสีฟ้าก็อาจจะให้ความรู้สึกเป็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่มันแบบสบายๆอะไรเงี้ย
I know a place we can go when it all feels too much. Mm. Moving our bodies, it takes us.
สวัสดีครับผมเด่นจากช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตว่าผมเตรียมตัวซื้ออะไรในช่วง ลาซาด้า วันที่หกที่เจ็ดที่เขามีโปรนะฮะจริงๆไม่ใช่เตรียมตัวนะครับคือผมกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับมันเป็นไฟ แอล อี ดี ของ Ulanzi นะครับซึ่งผมก็เล็งไว้แล้วแหละแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายก็คือกดสั่งซื้อไปเรียบร้อยนะฮะผมไปดูจากเว็บของต่างประเทศนะครับแล้วก็ดูจากรีวิวของยูทูบเบอร์นะฮะของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นนี้มันสามารถเปลี่ยนสีนะฮะหรือว่าเรียกว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี เป็นสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยสีเขียวนะฮะได้ด้วยนะครับแล้วไม่ใช่แค่แบบว่าเปลี่ยนได้แล้วเป็นกระพริบนะคือเปลี่ยนแล้วค้างนะฮะกรณีที่ผมเนี่ยเป็นนักรีวิวหรือว่าทำช่องใช่ไหมครับเวลาที่ผมมีไฟหนึ่งดวงอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีไฟดวงอื่นนะครับมันก็คือเป็นแบบนี้ก็โอเคแล้วนะมันก็น่าชัดละนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีไฟอีกสักดวงหนึ่งนะครับโดยเฉพาะไฟที่มันเป็นสีๆเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มบรรยากาศให้กับวิดีโอได้อ่าเดี๋ยวผมมียกตัวอย่างให้นะไฟนี้เนี่ยเอ่อมันเป็นไฟที่มีแค่สีขาวกับสี warm นะครับไฟที่เป็นสีๆเนี่ยผมก็มีนะครับแต่ว่าผมอยากจะยกตัวอย่างเป็นไฟตัวนี้นะฮะกรณีที่เพื่อนๆแบบว่าเออมีเฉพาะไฟแบบสี warm นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะเปิดปุ๊บนะจากฉากหลังแบบนี้นะครับฉายเข้ามาข้างหลังนะครับมันก็จะให้มิติภาพอีกแบบหนึ่งเลยนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีไฟสีอื่นไฟสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยหรือว่าสีฟ้านะครับข้างหลังมันก็จะเปลี่ยนไปถ้าเป็นสีฟ้าก็อาจจะให้ความรู้สึกเป็นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่มันแบบสบายๆอะไรเงี้ยเออไม่ดิสบายๆต้องสี warm นี่แหละนะครับถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับช่วยให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆสังเกตนะผมเอาวางตรงข้างๆนะฮะตรงข้างๆตรงนี้สังเกตดูมันจะมี rim light นะครับจะมีไฟตรงด้านแขนของผมด้วยนะอันเนี้ยมันก็ทำให้แบบว่าตัวเรานะครับตัวแบบเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้นนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไฟที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสั่งได้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับอันนี้คือไฟที่ผมได้ไปสั่งซื้อมาเรียบร้อยนะครับมันเป็นของ Ulanzi นะครับลักษณะหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณนี้นะ ก็คือหนึ่งมือเนี่ยถือได้นะครับ เท่ากับมือถือเล็กๆเครื่องหนึ่งนะครับ สังเกตว่าตัวขาวๆที่ตัวนางแบบเขาถือเนี่ย อันนี้มันคือเป็น soft นะฮะ เป็น soft ที่เขาแถมมาให้ ตัวจริงเนี่ยมันจะล้นๆแบบนี้นะครับ ยังล้นๆแบบนี้ ก็มีมีรูน็อตนะครับ เอาไว้สำหรับยึดกับพวกขาตั้งไฟได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย อันนี้คือตัวบอกสถานะว่าตอนนี้เป็นสีอะไรอยู่นะครับ เราสามารถเอ่อเพิ่มอุณหภูมิของแสงได้นะครับ สามารถชาร์จไปใช้ไปได้ คืออันเนี้ยผมชอบตรงที่มันชาร์จไปใช้ไปได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง ราคา หกร้อยหกสิบหก บาท ถ้าซื้อในช่วงนี้นะครับ จนถึงช่วงประมาณสักวันที่เจ็ดเนี่ย ผมว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ลดราคาด้วยนะครับ ผมซื้อจากร้านนี้เลย ชื่อร้านว่า เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> มันน่าจะอ่านว่า V-Line นะครับ V-Line เก้าสิบสี่ นะครับ คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แต่ว่าการจัดส่งอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะ อ่า คือผมสั่งมาจากต่างประเทศนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะทันช่วงวันที่ หก นะฮะ แต่ก็มันมาไม่ถึงนะฮะ ก็ผมก็ต้องรอไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามาเนี่ยผมจะเอามารีวิวอีกรอบหนึ่งนะ ค่า ซี อาร์ ไอ นะครับ เก้าสิบห้า ซึ่งค่า ซี อาร์ ไอ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้เป็นช่างภาพที่แบบเอ่อจริงจังกับเรื่องค่าสีนะครับ เราอาจจะแบบดูแค่โทนสีก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมผมเป็นลักษณะที่แบบดูโทนสีเอานะครับ ไม่ได้แบบเอาตรงขนาดนั้นเนาะ คุณสมบัติหลักๆที่ผมชอบเนี่ยก็คือเขาบอกว่าสามารถที่จะให้สีเหลืองสีขาวเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยคืออย่างแรกคือมันเปลี่ยนเป็นสีขาวสี warm ได้นะครับ แล้วก็มันเป็น RGB ด้วยนะครับ มีเม็ดสีทั้งหมด สามสิบหก เม็ดนะครับ มุมมองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม เอ่อ แบตเราสามารถใช้ไฟตรงนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะ ก็คือจะชาร์จแล้วก็ใช้ไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบตที่เราเสียบชาร์จก็ได้เนี่ยนะ อันนี้เขาจะแถมสายชาร์จแบบนี้นะฮะ อ๋อ แถมไอ้ตัวนี้มาด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เออ โอเคนะ แถมมาก็ดีเหมือนกัน อืม ประมาณนี้นะฮะ นี่ ของจะถึงผมน่าจะเร็วๆนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นรู เดี๋ยวนะ เบอร์สอง เบอร์สองคืออะไร โอ้ย Type C เป็นชาร์จแบบ Type C คือผมค่อนข้างชอบแบบชาร์จแบบ Type C นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยมันเร็วนะครับ มันชาร์จเร็วได้นะครับ อย่างที่สองคือ Type C เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะดวกสำหรับผมนะ เพราะว่ามือถือของผมเนี่ยก็เป็น Type C นะ ผมก็สามารถใช้สายชาร์จมือถือของผมเนี่ยชาร์จได้เลย อืม แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ ตัวสี่ ตัวสี่นี่จะเป็น Skill Hold นะฮะ ก็น่าจะเอาไว้สำหรับแบบ เอ่อ ปรับค่าสีค่าแสงนะฮะ คือมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ สีอ่ะ ก็คือ ก็คือเราสามารถปรับสีได้เลย อย่างถ้าเกิดว่าเนี่ยด้านหลัง ด้านหลัง เอ่อ ของผมตอนเนี้ยนะฮะ ถ้าผมมีไฟตัวเนี้ย มันก็จะให้แบบ เอ่อ สีที่มันแบบว่า เอ่อ โดนใจผมมากขึ้นนะฮะ ดูดีสตูดิโอเนี่ย เรามีไฟ RGB ตอนนี้อยู่ สาม ก้อนด้วยกันนะครับ ปกติเราก็จะฉายนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ อาจจะสีแดงสีเขียวอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าถ้าเพื่อนๆแบบว่ามีมีงบประมาณนะครับ ก็ซื้อสองตัวฉายไฟสองข้างก็ได้อ่าเหมือนตัวนี้ไงเนี่ยสองข้างแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นออกอีกโทนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งเงี้ยนะฮะเห็นไหมถ้าเป็นเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เขาก็ฉายไฟ key light ใช่ไหมแล้วก็ด้านนี้เป็นสีน้ำเงินแต่ผมไม่แน่ใจว่าน้ำเงินขนาดนี้เต็มห้องขนาดนี้เนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่ามันสามารถให้สีได้ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวเล็กกระทัดรัดนะ คือยาวแค่ สิบจุดหก เซนแล้วก็สูงแค่ หกจุดหก เซนเท่านั้นเองนะ อ่ามาถึงตรงนี้นะครับด้านท้ายเป็นแบรนด์ Ulanzi นะครับตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะ สำหรับใครที่ซื้อของนะครับออนไลน์จะเป็น ลาซาด้า หรือว่าที่ไหนก็ได้นะผมแนะนำว่าให้เช็คว่าแบรนด์ที่เขาเอามาขายเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรากำลังจะซื้อจริงๆหรือเปล่าอย่างไอตัวเนี้ยของยี่ห้อนะฮะมันเป็นยี่ห้อ Ulanzi ถ้าเกิดว่าคำว่าแบรนด์เนี่ยเขาเขียนว่า no brand เนี่ยอันนี้คือเรียกว่าถ้าเราซื้อมาเราอาจจะได้ของเทียบหรือว่าของก๊อปก็ได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเป็นของ Ulanzi นะครับ นะมาดูรีวิวกันนะมีคนซื้อไปแล้วนะครับก็หลายคนนะ อ่าเจ็ดคนเนี่ยให้ห้าดาวเลยนะครับอีกหนึ่งคนให้สี่ดาวนะลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับลองอ่านคอมเมนต์ดูเนาะ คนนี้เขาบอกว่าได้ของจริง เอ่อไม่กี่วันได้รับของแสดงว่าอันเนี้ยเขากำลังเพิ่งเพิ่งเปิดตัวนะครับมันก็อาจจะเร็วหน่อย นะ เร็วหน่อยแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมรอได้ประมาณสักสิบ สิบวันนะนะฮะสิบวัน ของดีตรงปกครับนี่เห็นไหมอ่าเขาได้ soft สีขาวๆด้วยนะครับ soft สีขาวๆนี่แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเราซื้อในราคาประมาณสัก สี่ร้อย ห้าร้อย เนี่ย ไอตัว soft เนี่ยมันจะเป็นตัวใส่เพื่อที่จะเปลี่ยนสีแต่อันเนี้ยคือมันเปลี่ยนสีจากไฟ RGB ของเขาเลยนะครับก็ค่อนข้างดีนะ มาดูต่อไปนะครับ อันนี้ห้าดาวห้าดาวหมดเลยนะอ่าโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องรอลุ้นตอนที่ผมได้ของนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะสั่งไฟ แอล อี ดี ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ในราคา หกร้อยหกสิบหก บาทเนี่ยช่วงนี้นะครับรีบเข้าไปดูใน ลาซาด้า นะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์ไอ้ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับลองคลิกเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปเช็คราคาแล้วก็เข้าไปดูว่าคูปองในช่วงวันที่หกที่เจ็ดเนี่ยมันลดได้อีกกี่บาทนะครับเผลอๆอาจจะลดได้ร้อย สองร้อยเลยนะต้องลองคลิกเข้าไปดูนะครับถ้าใครที่ซื้อแบบเดียวกับผมผ่านลิงก์ของผมเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับว่าเออเนี่ยสั่งไปแล้วนะรอของเหมือนกันนะครับหรือว่าใครกำลังใช้รุ่นนี้อยู่นะครับมาแบ่งปันกันว่าเฮ้ยมันดีหรือเปล่านะครับผม สำหรับผมเนี่ยก็รออีกสักนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผม ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนกันมาเรื่อยๆนะครับช่องของผมก็ถ้ามีของก็จะเอามารีวิวแล้วก็ลงนะครับอาจจะไม่ได้มีคลิปบ่อยๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ยังไงจะรีวิวจากประสบการณ์จริงนะครับ หรือบางครั้งก็จากประสบการณ์ของเพื่อนแล้วก็เอามาสรุปแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับขอบคุณมากๆเลยครับไปละสวัสดีครับ